แข่งกันกินน้ำว่าใครกินอร่อยที่สุดเริ่มเลย
อันนี้บอกว่าจะกินน้ำ
มัน
สองสาม โอ้ยแซ่บกูรอได้ผิดละ ก็แสดงดีแล้วมาโป๊ะมาได้กลัวสองรอบยังดูได้เลย
คือมันดูปลอมอ่ะ ดูปลอมอะไรนะโค้กคือน้ำเปล่ามันซ่าเหรอ
ดูตัดสิน มีเศร้าอยู่นะ
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
แบบ
อุ้ยดมก่อน
นะกินหมด
พี่โจดพี่โจดมัน พี่โจด
มันหิวน้ำ มันหิวน้ำ
ให้คนดูให้คนดูตัดสินว่าใครชนะ
เดี๋ยวให้คนดูตัดสินนะคะ ว่าใครกินน้ำอร่อยที่สุด คอมเมนต์มากันได้